In my heart I have but one desire, and that one is you. No other will do. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just want to be the one you love. And with your admission that you feel the same, I'll have reached the goal I'm dreaming of. Believe me, I don't want to set the world on fire.
War. War never changes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าก่อนที่คลิปนี้มันจะกลายเป็น walkthrough อ่ะ เรามาเริ่มที่เราเป็นเด็กที่เกิดมาในหลุมหลบภัย101เว้ยโดยที่พ่อของเราถามว่าเราอ่ะอยากเป็นเด็กผู้ชายหรือเป็นเด็กผู้หญิง และสิ่งที่ผมเป็นนั่นก็คือ
I'm gay.
แต่เวลาแห่งความสุขมันก็สั้นเหลือเกินครับ ไม่นานแม่เราก็ขาดใจตาย ตัวที่เราแม่งยังไม่ได้เห็นหน้าแม่ตัวเองเลย เชียเอ้ยโคตรน่าสงสารเลยว่าตัวละคร <laughs> เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก โอเค ผมจะขอข้ามตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าแบบน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่แม่งมี tutorial โคตรจะยาวเลย ซึ่งผมจะขอข้ามมันแล้วกัน เพราะมันค่อนข้างที่จะไม่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องอะนะ มันก็ตัดไปตรงที่เป็นเนื้อเรื่องสำคัญเลยก็แล้วกัน ก็มันไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่ใส่ skill อยากเป็นอะไรส่วนตัวผมน่ะ ผมเป็นเจ๊กเจ๊กแม่งอ่อนแอแต่ฉลาดด้วย ผมก็เลยยัดแม่ง intelligence 10เลย แล้ว <laughs> ก็ลด strength เหลือ2โอเค และเวลามันก็ผ่านไปอีก 9 ปี ในงานวันเกิดของเรา 9 ปี เราจะได้รู้จักกับสมาชิกที่อยู่ในหลุมหลบภัย รวมถึงเพื่อนๆในวัยเยาว์ของเรา รวมไปถึงไอเด็กเปรตที่มันชื่อว่าบุช ซึ่งแม่งโคตรน่าโดนส้นตีนเลย
Purified. Everything's fine.
Butch, what do you think you're doing?
You're gonna be really sorry you messed with me, punk.
Leave him alone. Me and Andy got her all You all right, son? Last night. Good as
หลังจากโดนเปิดในงานวันเกิดตัวเอง บิดาของเราก็ได้เรียกให้ไปรับของขวัญ นั่นก็คือปืนบีบีกัน แต่จริงๆแล้วผมอยากได้ลูกซองไปก่อวินาศกรรมแบบอเมริกันชนมากกว่า พอได้ปืนมาก็ได้เวลาทดสอบฝีมือหน่อย ระหว่างทดสอบก็มีแมลงสาบยักษ์เป็นเหยื่อของความรุนแรงของผมเช่นกัน แล้วก็ว้าไปข้างหน้าอีก9 ปี ท่านบิดาได้ปลุกเราไปสอบความเป็นแพะ ระหว่างไปสอบผมก็ได้พบกับแก๊งอลิที่กำลังลุม กันมุงสาว ก็เลยได้จังหวะสางแค้นในงานวันเกิดเมื่อ9 ปีที่แล้ว
Please, stop eating.
Come on, Cuddle Snake. Okay, you win. We'll leave the little girl alone.
ถึงห้องสอบแล้วมาพบกับคำถามที่ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้เรากลายเป็น MVP ได้ยังไง แล้วใช่ครับ ความไวเป็นของปีศาจ ส่งก่อนได้เปรียบ สุดท้ายอาจารย์ก็บอกว่าไม่รู้จะสอบไปทำไมเหมือนกัน เอาแล้วจะให้กูสอบเพื่อ ระหว่างที่กำลังเมาขี้ตาอยู่สาวที่เราไปช่วยไว้ก็รีบปลุกเราและไล่เราออกจากที่นี่ เพราะบิดาของเรานั้นได้ก่อเรื่องเอาไว้และเราพ่อของนางที่เป็นผอ.โกรธมากที่จับพ่อเราไม่ได้ก็เลยจะมาลงที่เราแทนไอ
They killed him! My father's
ผมเลยคว้าไม้เบสบอลคู่ใจพร้อมปืนอัดลมสุดอันตรายเตรียมหลบหนี แต่โทษทีว่าผมมีอาวุธของโลกเสรีอยู่ ระหว่างทางก็ได้เจอกับเพื่อนรักเพื่อนแค้นที่ขอให้เราไปช่วยแม่ของมัน จากการโดนแมลงสาบรุมแทะ ผมก็ไม่อยากช่วยหรอก แต่เห็นแก่แม่นายนะเพื่อน
We did it!
หลังจากช่วยเสร็จผมก็กลายเป็นเพื่อนรักของมันทันที ระหว่างทางผมก็ได้ก่อวินาศกรรมกับเหล่าแมลงสาบจนไปเจอเจ้าหน้าที่โกเมสที่เป็นเจ้าหน้าที่คนเดียวที่ไม่เอากระบองไล่ฟาดผม ผมได้มาเจอสองหนุ่มสาวที่พยายามหาทางออกจากที่นี่เหมือนกัน แต่โชคร้ายเหลือเกินที่พวกเขาทำไม่สำเร็จ ใช่ครับ กระสุนผมหมด โชคดีที่ยังมีไม้เบสบอลคู่ใจอยู่ แล้วก็ต้องฝ่าฝูงไอ้แมลงจำนวนมากที่ขวางทางอยู่ ทุกคนที่นี่กล่าวหาว่าความวุ่นวายทั้งหมดเกิดจากพ่อผม ผมได้มาปะทะกับหัวหน้ารปภ.ที่ค่อนข้างจะตึงมือเลย เพราะปืนผมมันไม่มีลูก ก็เลยต้องใช้คมแฝกเข้าห้ำหั่นกัน และในที่สุดผมก็ได้เจอกับท่านผอ.สักที ผมไม่มีอะไรจะสนทนากับคนที่จะฆ่าผม เพราะฉะนั้นผมจะมอบตะกั่วให้เขาไปรับประทาน น้องอามาเสียใจมากที่ผมได้ฆ่าพ่อของเธอ แต่เธอก็ยังมีน้ำใจบอกทางออกโดยใช้คีย์การ์ดที่ผมไปรูทมาจากศพของพ่อเธอ และไม่ทันที่จะได้ล่ำลากันผมก็โดนโจมตีเสียก่อน
Let's go.
I knew you'd turn up sooner or later.
และแล้วอิสรภาพก็มาถึง การผจญภัยตามหาพ่อผู้ให้กำเนิดก็ได้เริ่มขึ้นนับจากนี้ tutorial แม่งยาวชิบหายเลย